คือถ้าให้พูดถึงไอเดียของการทำหนังสั้นเรื่องไกลลิบนานเหลือครับก็ก็ต้องพูดย้อนว่ามันเริ่มมาจากโครงการของสสสนะครับที่ชักชวนทำแล้วผมผมก็ ก็เลยคิดต่อจากจุดที่ว่าพอดีได้ไปอ่านบทประพันธ์ชื่อไกลลิบนานเหลือเนี่ยแหละฮะแล้วก็มีในส่วนมันเป็น part หนึ่งของเงาของเมฆเจ้าของบทประพันธ์เนี่ยเขาใช้นามปากกาว่ามหาสมุทรแต่จริงๆก็คือพี่พี่วิวัฒน์ ฟิล์มซิกเนี่ยครับเขาเป็นทั้งนักวิจารณ์หนังนักเขียน ครับก็พอไปอ่านแล้ว รู้สึกชอบแบบว่าอ่านแล้วกระทบใจจุดหนึ่งเรื่อง มันเป็นเรื่องความเหงาเศร้าการพลัดพราก เอ่อการมอง เห็นคนที่ตัวเองรักผ่านบรรยากาศ ทะเล อะไรเงี้ยพระอาทิตย์ตก ผมก็เลยลองมาคิดต่อยอดดูเพราะว่า เหมือนอยากจะทดลองเอามาผสมกับ กับหนังสั้นเรื่องหนึ่งที่ที่มันพูดถึงมิตรภาพ ของเพื่อนและพูดถึง การแยกจากลาจากว่าตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะเราจะยังคิดถึงกันไหมถ้าเรา ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วผมจะรู้สึกว่า ช่วงท้ายๆมั้งถ้าจำไม่ผิดเหมือนทำนองว่าถ้าเรายังเห็น พระอาทิตย์ดวงเดียวกันอยู่ แสดงว่าเหมือนเราก็คงยังคิดถึงหรือรักกันอยู่อะไรประมาณนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันซึ้งดีนะ มันมีการแบบว่า มองพระอาทิตย์ตกดวงเดียวกันแต่อาจจะอยู่กันคนละที่ แล้วบางอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันมันอาจจะไม่ใช่ ทั้งชีวิตอะแต่มันเหมือนมันโผล่มา แวบหนึ่งในเสี้ยวเสี้ยวของชีวิตเรา แต่มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึก โรแมนติก กับกับความสัมพันธ์บางอย่างในตัวเราได้อะไรเงี้ยครับ
ผมออกไปทะเลอีกแล้วเมื่อตอนเย็น ไปนั่งรอพระอาทิตย์ตกเชื่องช้า พลางคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเคยพูดตอนที่คุณอยู่ด้วย ตอนที่ลมพูผ่านเส้นผมและเม็ดทราย ตอนที่ทะเลเป็นสีเขียว และแสงอาทิตย์ส้มจัดเหมือนผลไม้สุก ตอนที่ผมพูดขึ้นว่า ไม่ต้องรีบถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกหรอก เพราะเราจะมองเห็นมันไปอีกแสนนาน และยังมียามเย็นชั่วนิรันดร์ให้เราได้ถ่ายรูปมัน คุณดูพระอาทิตย์ตกในกล้องของคุณ และผมดูพระอาทิตย์ตกบนเส้นผมของคุณ ผมคิดถึงสิ่งเหล่านั้นตอนพระอาทิตย์ร่วงหล่น ทะเลเป็นสีเขียวเหมือนวันนั้น สีเขียวพิลึกพิลั่นจากการสะท้อนแสงสีส้มนั้น สีเขียวเหมือนเรามองดูของเหลวผ่านขวดแก้วใส มองดูพายฟองซึ่งคลอเคลียกับเท้าเปล่าเปลือย มีเด็กสองคนวิ่งเล่นกันบนชายหาด ชายกระโปรงของเด็กหญิงเปียกโชกด้วยจูบฟองคลื่น และร่างของเด็กชายก็เปียกโชกด้วยเสียงหัวเราะ แม่ของพวกเขาอยู่ไม่ไกล มองดูลูกๆของตัวเองวิ่งไล่กันบนทรายอุ่นนุ่ม ร้องด้วยสีส้มๆเศร้าของสนธยาการ แล้วอยู่ดีๆ ผมก็คิดถึงชื่อหนังสือบางเล่มที่เคยผ่านตา ไกลลิบนานเหลือ ชื่อหนังสือที่แปลมาจากภาษาอังกฤษ ชื่อที่เมื่อพูดออกไปแล้วมันช่างไพเราะเหลือเกิน ไกลลิบนานเหลือ คำที่เมื่อพูดออกไป มันจะเจอความเศร้าที่ไม่อาจลบล้างความเศร้า ที่เป็นเหมือนรอยตำหนิติดตัวตั้งแต่เกิด และชื่อหนังสือเช่นนั้นทำให้คิดถึงคุณ และคิดถึงพื้นที่กับเวลา ซึ่งเคลื่อนห่างออกไประหว่างเรา แผ่นหลังของคุณที่ไกลออกไป และเติบใหญ่ไปจากผม รอจนดวงดาวขึ้นข้างขอบฟ้า และความมืดห่มคลุมดวงตา ผมจะมองไม่เห็นเงาของคุณ และคุณก็จะกลายเป็นของผม ผมไม่หวังให้คุณตอบกลับจดหมายฉบับนี้ ผมรู้ว่าคุณไม่ชอบเขียนหนังสือ คุณอาจจะโทรมาหัวเราะผม มันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ผมรู้ว่า คุณจะอ่านมันไกลลิบนานเหลือ เหมือนกับข้างหลังของท้องฟ้า หรือข้างใต้ของท้องทะเล แต่ชิดใกล้กันในรูปทรงของจินตนาการพวกนั้น ซึ่งผมได้แต่อิจฉามันเงียบๆ ผมหวังว่าคุณจะมองท้องฟ้าบ้าง เมืองใกล้ทะเลแห่งนี้มีท้องฟ้ามากมายให้เฝ้ามอง แต่ผมเฝ้ามองท้องฟ้าไม่บ่อยนัก ผมหวังว่าคุณจะไม่เป็นอย่างผม ผมหวังว่าวันหนึ่งในเวลาหนึ่ง เราจะบังเอิญพบกันเมื่อเราบังเอิญมองท้องฟ้าในเวลาเดียวกัน แล้วมองเห็นเงาของเมฆซึ่งทอดลงมา งานเขียนของผมก็ยังคงไปได้ดีเช่นเดียวกันกับความทุกข์ และความคิดถึง หวังว่าคุณคงไม่ต่างกัน แม่ฝากความคิดถึงมาเสมอ เวลาที่แม่ทำกับข้าวบางอย่าง หรือตัดแต่งต้นไม้ในสวน มหาสมุทร Yes Yes สร้อย สร้อย ไอ้สร้อย
โอ้ย
โอเคปะ สบายปะ
สบาย
อ่ะ ซอยกินข้าว
มันจะถ่ายอะไรอยู่วะเนี่ยถ่ายแล้วก็ชอบเอาไปลงเอาไปลง นิสัยเสียรูปดีๆมีไม่ยอมลง
เนี่ยแหละ
ชอบลงรูปกูอ้วน
ไลค์เยอะไลค์เยอะ กินโฟก
ๆไหนดูดิ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์ศรีโกศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวเจ้าค่ะ อายุ แปด ขวบ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ เต้น ร้องเพลง เล่นเปียโน ดีดอูคูเลเล่ค่ะ ผลงานที่ผ่านมา โฆษณา ปั๊มเชล เจเล่ สโนไอซ์ ก็มีละคร เอ็ม วี แล้วก็หนังค่ะ บาย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชยพลเขียวเอี่ยม ชื่อเล่นชื่อชีตครับ อยู่โรงเรียนราชวินิต ป สี่ทับเก้า ครับ อายุ เก้า ปีครับ ความสามารถพิเศษผมคือเล่นเบสกับดีดกีตาร์ครับ โฆษณาก็เคยมีนมดูเมกครับ แล้วก็ ไฟในวายุละครนะครับ แล้วก็รักนะเป็ดโง่ครับ
โพส
มันจะยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ผมยังอยู่ที่เดิมเสมอ ตรงนั้นมันยังสวยงามเหมือนเดิมเลย
โลกใบเล็กของเรา
หมุนบ้าง ไม่หมุนบ้าง แต่มันก็ยังอยู่
มันเนิ่นนานมากเลยนะ การรอคอย
เวลาของเรามันเดินช้า ความห่างไกล ความห่างเหิน ระยะทาง มันทำให้ทุกอย่างช้าลง แต่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ลี้ลับ ความมหัศจรรย์เราต่างสมมติขึ้นมาเอง
ฉันไม่รู้จริงๆว่าควรทำยังไงดี
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วไงต่อนะครับพี่ทิพย์
เอาก็ต่อจากนั้นน่ะทั้งสองนั่งเหม่อมองออกไปในท้องฟ้าที่ดำมืด เธอและเขานั่งซบพิงไหล่กัน แล้วทั้งคู่ก็หลับตาลงจนสนิท จนทั้งคู่ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน น่ะ เห็นไหม ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าพี่ยังไม่สั่งคัดอะอย่าเพิ่งคัดตัวเองนะเข้าใจป่ะคะทำแบบเมื่อกี้ทำแบบ อินอินเมื่อกี้
พี่อยากให้เล่นแบบต่อเนื่องยาวๆไปเลยอะจนกว่าแบบพี่จะสั่งคัดอะเพราะว่า พี่อยากเห็นในช่วงอารมณ์ที่เราไม่ได้พูดอะบางทีพี่อยากจะเอาตรงนั้นไปให้ผู้กำกับเขาดูบางทีมันจะใช้ได้ไง บางทีคำพูดอย่างเดียวมันมันไม่พอ
อืม
เออ
ก็บทมันยาวอ่ะพี่ผมกลัวไม่เป๊ะมันหลายขั้นตอนจะตายถูก
อ่ะแล้วน้องข้าวเจ้ารู้สึกยังไง
รู้สึกกับใครอะคะ
รู้สึกกับบทอะค่ะตอนเล่นอะ
รู้สึกเศร้าอะค่ะ
อืม อืม ดีดี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ขออีกอีกครั้งนึงละค่ะเผื่อไว้แต่ว่าทีเนี้ยพี่อย่างที่พี่บอกก็คือให้ ทั้งคู่อะเล่นยาวไปเลยอะจนกว่าพี่จะคัดเราค่อยหยุดเล่นนะ โอเคนะคะอ่ะมาพร้อมนะอ่ะเหมือนเดิม
จำได้ปะเนี่ย
และ <laughs> ลองตำแหน่งเดิมทำอะไรจับมือ
เอาใหม่เอาใหม่
เออจับมือดีแล้วชีต
อ่า ตัวตรงตัวตรง
อ่ะเออ
ตรงสมาธิอ่า
ทะเลนะมองเห็นทะเลนะพร้อม
ทะเล อ่าจำได้นะ
มองหน้ากัน โหอ่ะพร้อมนะคะ
อ่าพร้อม
and action ตอนนี้เราเห็นภาพอะไรคะ
ทะเล
แล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ไหน
บนเรือ กำลังแล่น ลมพัด ผมปลิวด้วย สีน้ำทะเลสวยมากเลย
สีน้ำทะเล
แล้วเรากำลังเดินทางไปที่ไหนเห็นไหม
ไม่เห็น ไม่มีอะไรเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เอาได้เปล่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวทิปแจ้งไปอีกทีกันนะคะว่าได้หรือเปล่าแล้วก็ถ่ายเมื่อไหร่นะคะวันนี้ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลาเพื่อนหน่อยลาเพื่อนหน่อยลาเพื่อนหน่อย
เล่นดีมากเลย
ขอบคุณนะคะชีส
ไป
เปล่าเรียกผิดเรียก
เดินดี
เค้ก มาอีกนะ
ๆบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
พอเลย
หืมนมเยอะจริง
อืม
<laughs> เยอะ
นมอีกชั้นนะ
นมเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
เห็นว่าครับ
ฮะ
พี่หนูซื้อกล้วยเพิ่มได้ปะ
หนูเอา
ได้ครับ
หนูอยากกินผลไม้
โอ้ยซอยมึงไปซื้อตลาดไหม
เอาลูกไหนดีครับ
ฮะ
ฮะ
เอาหน้าแบบนี้
เอาเอาไหนก็ได้พี่สักสามสี่ลูกก็ได้
เอาสี่สิบ
ลูกเท่าไหร่อะคะ
ห้าบาทครับ
โอ้หนูซื้อเซเว่นเลย
โอ้
ห้าบาท
ไม่ได้กินผลไม้มาหลายวันแล้วเนี่ย
อ่า
พี่เอาเอาเอากล้วยด้วยอะ
นี่ขอบคุณมากค่ะ
โรตีโรตีกล้วย
เออพี่ผู้ฝากใจ
ใส่กล้วย
โรตี
แล้วนะไม่ได้เอาตังค์ออกมา
ใส่ไข่ป่ะครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไข่
กินด้วยดิ
ใส่แต่
กินปะ
กินด้วยดิ
กล้วย
นี่เลย
ใส่ช็อกโกแลตเอ้ยใส่โอวัลตินได้ปะ
ได้
เป็นไงบ้างวะเนี่ย
นี่ไง
มึงได้กี่วีละ ฮะ
ไม่ได้นับอะ
มึงลองนับดิเขาให้วัด
ไม่กล้า
หนึ่งสิบ หนึ่ง มึงลงได้
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อยละ
เฮียแต่ว่า ฝึกก็ต้องอดทน
เดี๋ยวเป็นรองช้ำ
มึงโน้มได้อีกวะจริงๆ ขาขาขา ขาอย่างนี้ต้องตึง มึงไหวปะเนี่ย มึงยืดเส้นยัง มึงต้องยืดเส้นก่อน
ทำไง ทำไง
ยกแขน
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอเหมือนออกกำลังกายตอนเด็กๆอ่ะ
เออ เอ อ ยืดสุดเลย
ไหนมึงทำดิ
มึงยืดยืดยืดอย่างเงี้ยเออ มึงก็ก้ม มึงมือแตะพื้นได้ปะ
ใครก็แตะได้เมื่อวาน
แตะได้เนี่ยกูแตะได้
ไม่แตะไม่ได้หรอก
จอยเอาหน่อยเอาหน่อย นิดนึง
นี่ไง
ผลไม้
โรตีกล้วย เออแต่โอเคมึงเล่นโยคะก็อาจจะผอม
ก็กินผลไม้หลังออกกำลังกายไง
ว่ามึงต้องน้ำด้วย เพื่อสุขภาพที่ดี
แล้วมึงเคยหายใจเข้าออกลึกๆตอนตื่นนอนปะที่กูบอกมึงอะ
มึงเคยบอกด้วยเหรอวะ
นั่นไง
มึงไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มึงไม่เคยทำหรอกดิวันวันมึงเล่นโยคะบุฟเฟ่ต์อย่างเดียว
ก็ใครนะ วันละชั่วโมง แต่คราวนี้มึงไปนานนี่หว่า
สองปีเอง จำไม่ได้มึงถามไปสิบรอบแล้วเนี่ย
กูก็ลืมบ้าง
มึงว่ากูไปคราวเนี้ย ตอนกลับมาที่จะเป็นไงบ้างวะ แล้วกูได้อะไรกลับมาบ้างวะเนี่ย
ไม่ต้องคิดเลยได้อะไรผัวไง
หืม
ญี่ปุ่นคมคม
หัวมันได้อยู่แล้ว นี่จริงๆเนี่ย คิดอยู่
ได้อะไรวะ หวังอะไรวะ แค่ เราเหมือนเดิมมาแหละ สถานที่ก็คงเปลี่ยนไปอ่ะ ส่วนมึงจะได้อะไรกลับมามันก็ อยู่ที่ตัวมึงปะวะ
พรุ่งนี้มึงไปส่งกูปะเนี่ย
ส่งไปกูออกกองตีสี่
เอ้ยไม่เป็นไรที่วานญี่ปุ่นมันไม่ต้องขอวีซ่ามึงก็เก็บกระเป๋าหนีไปเอากูเลย
พูดง่าย กูทำไมจะไม่อยากไป โคตรอยากไปอยากไปทุกที่แหละ พ่อกูเข้าโรงพยาบาล ไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยไม่เป็นไร ดีแล้วดูแลกันไปมึง แล้วคืนนี้มึงกลับบ้านปะเนี่ย
ดูก่อนอ่ะตีสี่อ่ะ พรุ่งเนี้ยเช้าเกินว่ะ
กูรู้แล้ว ว่ากูได้อะไรกลับมา
อะไรวะ
เงินไง
โอ้
กูจะเอาเงินมาฟาดหัวมึงให้มึงทำงานศิลป์
มีอำนาจ
แล้วกูก็เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ ให้มึงทำหนังปีละสองเรื่องสามเรื่องมึงทำไปเลย art art ดูไม่รู้เรื่องก็ทำไปเลย
ก้อยมึงใจป้ำว่ะ จะให้กูทำหนังสั้นหนังยาว
กูว่าแม่งได้ หนังยาวดิวะขนาดนี้แล้ว
ดีดี กูขอทำหลายเรื่องแล้ววะ เอามาฝากคนอื่นด้วยตัง
ได้กูว่าได้ ไม่ยากหรอกเชื่อกูป่ะ เรื่องเงินเงินน่ะกูชอบ
ดีว่ะ สร้อย
สรุปมึงนอนนี่เหรอ
ฮะ
สรุปมึงนอนนี่
เอาเนี้ยแหละ
เออดีละ
โชคดีเว้ย
เออ
เดี๋ยวไว้กลับมากูค่อยเลี้ยงแล้วกัน
เลี้ยงอะไร
คาราโอเกะ จะได้ไปแดน
กูไม่แดนแล้วที่วานกูโตแล้ว
มึงหน่อยมึงไม่ได้แดนนานนะเว้ย
ไม่เอาแล้ว
เออ
ไปละ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
อ่ะ กูให้
โอ้ นี่แหละตัวผมเดวิดเบคแฮมเดวิดเบคแฮม my world ยี่วันมึงคลาสสิกว่ะ
เอ้ยเล่มนี้กูรักมากนะเว้ยมึงทำเป็นหัวเราะ มึงรักษาดีๆแล้วกัน
เอ้ยขอบคุณมากนะที่วัน
รีบกลับมานะเว้ย
เออเดี๋ยวกูเฟซบุ๊กไปละ
เจอกัน
เจอกันเว้ย
เออ
ไปละ
บ๊ายบายโชคดี
โชคดีเจอกัน
เออ
เดี๋ยวเฟซบุ๊กมาหา
เออ
จริงๆต้องต้องพูดย้อนขอบคุณนิดนึงแหละว่าวิธีการที่ ทำหนังสั้นเรื่องไกลลิบนานเหลือมาเนี่ยจนเสร็จต้องยอมรับว่าผมไม่ได้ถูกโยนโจทย์มาแบบ ที่เป็นโจทย์ บังคับกันน่ะมันเหมือนว่า ตั้งต้นคุยกันเรื่องว่าเออเดี๋ยวเราคงมีการเชื่อมโยงปลูกแรงบันดาลใจหรือความคิดสร้างสรรค์ให้กับเยาวชนใช่ไหมฮะคราวนี้ผมก็แค่คิดว่า จริงๆจุดที่น่าสนใจที่จะพูดถึงเยาวชนมันก็คือความ การที่เขาจะก้าวข้ามผ่านวัยตัวเอง เหมือน coming of age แบบนี้มันคือ ทุกๆคนมันก็คือว่า เราโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เคยผ่านหนังสือเล่มนั้นเหมือนกัน หนังสือที่ว่า ตอนยังไม่รู้ความตอนยังที่ยังไม่รู้เรื่องว่าณตอนนั้นอะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตมันก็ได้ผ่านไปแล้วตรงนั้นมีความน่าสนใจผมเลยผมเลยลงรายละเอียดกับบทไปในเชิงว่า ทิปและสร้อยที่เป็นคนทำหน้าที่ในกองถ่ายหนังหน้าที่ casting นักแสดงเนี่ย ในขณะที่เขา casting เด็กอยู่ และเขา เขามองเด็กและเขาก็ทำหน้าที่ สั่งให้ เด็กๆแสดงให้เป็นธรรมชาติที่สุดเนี่ย ความเป็นธรรมชาตินั้นน่ะหรือบทประพันธ์หรือตัวบทบาทที่เด็กกำลังจะได้รับอ่ะมันมาสะท้อนอะไรตัวพวกเขาบ้างว่าเขาเข้าใจชีวิต ตัวเองได้ดีแค่ไหนเวลาเด็กตั้งคำถามกลับมาว่าหนูหนูไม่ค่อยเข้าใจจริงๆแล้วคำถามนั้นมันมันแปลกนะมันคือว่าแล้วจริงๆแล้วพวกพี่เข้าใจป่ะ ผมคิดว่าไกลลิบนานเหลือเป็น มันก็เหมือนวิธีที่ผมผมหยิบใช้บทกวีของพี่วิวัฒน์ เอามาร่วม ร่วมผสมผสานกันจนเกิดเป็นหนังเนี่ยมันจะไม่ต้อง เข้าใจทั้งหมดเพื่อจะรู้สึกว่า มันถูกดำเนินเรื่องด้วยเรื่องราวอะไร ที่เป็นพล็อตมากๆใช่ไหมครับที่เป็น ที่เป็นเรื่องเล่า มากๆหรือตัวละครกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมกลับคิดว่า มันแค่เทียบเคียง ช่วงเวลาของผู้ชมอะ ว่าเราเคย เฮ้ยเราเคยมีเวลาอยู่สองต่อสองกับเพื่อนซี้ของเราบ้างไหมเราเคยอยากให้เพื่อนซี้เพื่อนรักของเราคนนึงเนี่ยในชีวิตเนี่ยคนไหนไม่รู้อะที่พิเศษที่สุดในชีวิตเราอะ มันไปไหนกับเราทุกที่เลยไหม เราเราเคยมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้างไหมแล้วก็แต่เขาอาจจะไปไม่ได้หรือรวมถึงเราเคยไหมที่ใช้ชีวิตมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราต้องเจอคำว่าพลัดพราก แยกย้ายลาจาก ไอ้ตรงนั้นแหละผมคิดว่ามันสากลนะคือ ใครดูก็สามารถทำความเข้าใจได้แล้วแล้วค่อยตั้งคำถามกับตัวเองว่าพอเราเจอ นิยามของคำว่า ลาจากเนี่ย เราจะมองมันแบบไหน เราแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเว้ย แต่เราคิดถึงกันอยู่บ่อยๆพระอาทิตย์ดวงเดียวกัน <laughs> ผ่านแสงอาทิตย์ผ่านต้นไม้ผ่านหนังสือ บางเล่มผ่านหนังบางเรื่องผ่านรูปถ่ายมันคงเป็นอะไรเล็กๆที่ผม ผมอยากเล่าอยากสอดแทรกให้กับผู้ชมแหละแต่ว่าเราไม่ได้อยากยัดเยียด อยากให้เหมือนดูแล้วใช้ความรู้สึก คิดและร่วมไปกับมัน